สวัสดีครับ พบกับทีมงาน The Bee Man รับกำจัดต่อแตนผึ้งและแมลงมีพิษโดยไม่ฆ่าเพื่อรักษาระบบนิเวศนะครับ วันนี้ทีม The Bee Man ของเรามาทำการ ย้ายรัง ผึ้งมิ้มนะครับให้กับลูกบ้านอยู่ที่ลาดพร้าวซอย 10 นะครับ ปัญหาผึ้งมิ้มเข้ามาทำรัง นะครับ บริเวณสวนหย่อมนะครับที่อยู่ตรงนอกอาคารนะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับนั่งดื่มกาแฟพักผ่อนหย่อนใจของลูกบ้าน แต่เผอิญว่า ผึ้งมิ้มมาทำรังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วลูกบ้าน เข้ามาใช้พื้นที่บริเวณนี้ไม่ได้เลย เมื่อเช้าลูกบ้านมารดน้ำต้นไม้แล้วเจอนะครับ เขาไล่ต่อยไปถึงชั้น 4 นะครับ เล็กๆ แต่ค่อนข้างที่จะมีพิษดุเช่นเดียวกันนะครับ ถึงจะตัวเล็กๆแค่นี้ แต่ถ้าแพ้นะครับ โดนต่อยเข้าไปสักตัวหนึ่ง นะครับ ก็มีอาการปวดหัวแน่นหน้าอกนะครับ ถึงกับเข้าโรงพยาบาลได้เช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้ทีมงาน The Bee Man นะครับ ได้มีโอกาสนะครับมา ย้ายรังผึ้งให้กับลูกบ้านนะครับ ผมจะใช้วิธีการคือรมควันนะครับ ให้ตัวเขาหดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ถุงรวบออกไปทั้งรัง ผมจะใช้วิธีการรมควันนะครับ โดยเรามีการมควันนะครับ ซึ่งพวกนี้จะ ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยนะครับ เพราะจะมีไฟไหม้อยู่ในกานะครับ แล้วก็เอาควันเข้าไป นะครับ ใกล้ๆรังเขานะครับ ธรรมชาติของสัตว์พวกนี้นะครับ ถ้าเจอควันแล้วเขาจะไม่ดุนะครับ เขาจะ ไม่ดุเนื่องมาจากว่าพอโดนควันแล้วเนี่ยเขาคิดว่าเป็นไฟป่า นะครับ ธรรมชาติของผึ้งทำไมผมจะใช้วิธีการ ใส่ถุงมือใส่ฮู้ดนะครับ เพื่อไม่เป็นการประมาทนะครับ เราทำงานนะครับ ผู้ปฏิบัติงานปลอดภัย 100% นะครับ เจ้าของบ้านแล้วพื้นที่ข้างเคียงก็ปลอดภัย 1,000,000% นะครับ จบปัญหาทุกต่อแตนผึ้งนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะสวมถุงมือสวมอุปกรณ์ป้องกัน แล้วก็ทำการเอาถุงครอบแล้วก็ตัดรังเขาออกมานะครับ เอาแล้วนะครับ ทีนี้ผมใส่ PPE แล้วนะฮะนะมีหมวก นะครับที่เป็นอีโม่งคลุมศีรษะเพื่อป้องกันผึ้งต่อยใส่ถุงมือเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือเราจะเอาถุงครอบ แล้วก็ตัดรังเขาออกมาย้ายไปทั้งรังนะครับนะย้ายไปทั้งรังเลย นะครับ เราก็จะไม่ฆ่าเขานำเขาไปปล่อยในพื้นที่ที่เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เขาควรจะอยู่ นะครับ มาคนเดียวนะครับ การตั้งกล้องก็ จะฉุกละหุกหน่อยนะครับ นะครับ วันนี้ไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้นะครับ มาคนเดียวนะครับนะ เราจะเข้าไปข้างหลัง นี่ ตอนนี้น้องผึ้งก็จะอยู่ในถุงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยในพื้นที่ที่เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับและขอถอดหมวกนิดนึง นะครับ เรียบร้อยนะน้องผึ้งก็อยู่ในรังทั้งนี้เกือบทั้งหมดนะครับเหลือผึ้งงานนิดหน่อยนะครับนะผมเอานางพญาเข้ามาแล้วนะครับพวกนี้เดี๋ยวเขาก็จะย้ายรังไปเองนะครับเพราะเราเอานางพญาเข้ามาแล้ว นะครับอันนี้คือวิธีการทำงานของทีมงาน The Bee Man นะครับการไล่ผึ้งโดยไม่ฆ่าเพื่อรักษาระบบนิเวศนะครับนะพบปัญหาต่อแตนผึ้งนะครับไม่สามารถใช้พื้นที่ได้นะครับต่อแตนผึ้งรบกวนนะครับไม่ว่าจะเป็นผึ้งขนาดเล็กผึ้งขนาดใหญ่นะครับปรึกษา The Bee Man นะครับผลงานอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งแห่งทศวรรษนี้ต้อง The Bee Man by Killer Bee Man Team พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ